สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการเกมซ่าซ่านะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Crisis Action นะครับผม ถ้าหาก ผมแบบว่านะพูดเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะวันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ ด่าน ด่านนี้ดีกว่า ด่านนี้ดีกว่า โอ้โห มาเคยกลัวที่ไหน อ้าว ทำไมไม่ยอมกดอ่ะ กดเป็นซีกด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  ถ้ามันเอาปืนกลมาทีนี้จบเลยนะเนี่ย คาแท็กก็แค่เบอร์สี่เอง ถ้า หากเด็ดช้าก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยครับผมพอดีเน็ตที่บ้านไม่ค่อยดีสักจะเท่าไหร่ ส่วนมากมันจะชอบขึ้นในตรงนี้กัน ยิงขู่กดยิงขู่ก่อน โอ้โหขอยิงขู่แล้วยังไม่รู้เรื่องอีก โอ้โหแตก เนี่ย โอ้โอ้โอ้ แอบแอบย่องหลังไปมันยังไม่รู้อีก นี่นี่ อือหือหือ ใช้สไนยิงรัวๆครับผม อุ้ยตกใจ ไม่เห็นด้วยนะ โอ้โหแม่งโคตรหยามเอาเอาแมวมายิงเนี่ยนะ หืม ถ้าแคสไม่ดียังไงก็สามารถติชมกันได้นะครับผม แต่อย่าด่ากันนะครับผม เอ่อ สำหรับช่องผมนะผมก็จะอัพแบบว่า เอ่อ คลิปละตาสองตาอย่างเงี้ยผมว่าถ้าคลิปยาวเกินไป มันจะ โหลดช้ามาก ถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินหรือเสียงเบาไปดังไปก็สามารถ เอ่อ คอมเมนต์ใต้นี้ได้ผม เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ปรับ นะครับผม อืม น่ารัก เป็นปืนที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ มาใหม่มึงเพิ่งไม่นาน โอ้ยเจอเจอเจอโจทย์เจอโจทย์ โห โดนยิงหัวแตกเลย เอาจริงละเอาจริงละจะซุ่มละ อุ้ยอุ้ยใครยิงวะ แล้วดูดิเขาใช้ก้นกันหมดอะแล้วเราใช้สไนคนเดียวน่ะ เริ่มหัวร้อนแล้วนะเริ่มหัวร้อน หัวร้อนกินมิ่งเกียร์ ไม่เห็นเห็นเมื่อกี้เห็นแล้วอะ รู้สึกตอนนี้เราจะกากที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย ยิงใครบ่ได้ นี่เล่นกันแปดคนจริงป่าวะไม่เห็นใครเลย สักคน ยิงแล้วสับเล่นเป็น พี บี เลย รอก่อนเผื่อมันขึ้นมา โอ้โหโดนเต็มเต็ม โอ้ย ไอ้นี่แกเหรอแม่งบุกถึงฐานเลย อ๋อเมื่อกี้เห็นมันอยู่นี่แล้วมันก็หายไป อ้าวหายจริงด้วย เอาเรื่อง บุกฐานมันเลยดีกว่ามา ไปบุกฐานมันเลย อือหือ เต็มหน้าเลย
Unstoppable! Fire in the hole!
มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย อ้าวจบแล้วงั้นก็เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้แล้วกันครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ครับผม เราวันนี้ ลาก่อนครับ